เรื่องราวของนักเรียนที่หายตัวจากโรงเรียนไปทีละคนทีละคนอย่างต่อเนื่อง และพบว่าเป็นศพที่แม่น้ำหลังจากจูบที่รูปถ่ายต้องคำสาปที่อยู่ในห้องใต้หลังคาในเวลาเที่ยงคืน คำสาปจะถูกคลายและจะหยุดยั้งไม่ให้คนตายเพิ่มขึ้นอีกได้หรือไม่ ติดตามได้ในคลิปสปอยหนังเลสเบี้ยน EP 44 ในช่อง Eve KK ในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่เรา อีฟนะ และหนังเลสเบี้ยนที่เราจะมาสปอยในวันนี้ก็คือ หนังเลสเบี้ยนแนวสยองขวัญสัญชาติญี่ปุ่นที่สร้างจากนวนิยายและซีรีส์วิดีโอเกมเรื่อง Gekijōban Zero หรือที่รู้จักกันในชื่อ Fatal Frame The Movie ที่ออกฉายไปเมื่อปี 2014 มีความยาวทั้งสิ้น 1 ชั่วโมง 44 นาที เป็นผลงานของผู้กำกับ Mari Asato นำแสดงโดย Ayami Nakajō รับบทเป็นอายะ และ Aoi Morikawa รับบทเป็นมิจิ และคลิปนี้เราขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะพบกับความตื่นเต้นลุ้นระทึกกับการคลี่คลายปมปริศนา ก็ขอให้ไปดูหนังเต็มๆก่อนจะมาฟังคลิปนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปฟังสปอยพร้อมกันเลยค่ะ เรื่องราวเกิดขึ้นที่โรงเรียนหญิงล้วนคาทอลิก อายะเป็นนักเรียนที่ popular มากที่สุดในโรงเรียน เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนต่างก็ชอบเธอ แต่จู่ๆอายะก็ฝันร้าย โดยเธอฝันถึงหญิงสาวที่อยู่ใต้น้ำที่กำลังจ้องมองมาที่เธอ และจากนั้นเธอก็ขังตัวเองอยู่แต่ในห้อง ไม่ยอมกินแล้วก็ไม่ยอมออกมาเจอเพื่อนๆ เพื่อนๆทุกคนต่างพูดถึงอายะด้วยความเป็นห่วงและอยากให้เธอกลับมาเรียน รวมถึงคาซึมิ เธอเป็นหนึ่งในคนที่แอบปลื้มอายะมาตั้งแต่ตอนที่เธอได้ยินเสียงอายะร้องเพลงในโบสถ์ และเมื่อเธอไม่เห็นอายะหลายวัน เธอก็ไปหาครูใหญ่ของโรงเรียน ครูใหญ่ได้พูดคุยกับเธอก่อนจะเอื้อมมือมาแตะที่หน้าผากเป็นการให้ศีลให้พร หลังจากนั้นคาซึมิก็มีอาการเหม่อลอย คืนนั้นเธอไปยืนอยู่ที่หน้ารูปถ่ายของอายะ แล้วก็จูบรูปภาพนั้นในตอนเที่ยงคืน ตัดภาพมาที่เช้าวันรุ่งขึ้น เด็กสาวอีก2คนก็คือริสะกับซาคุยะ แอบหนีออกมาจากโรงเรียนแล้วก็ไปนั่งเล่นกันข้างนอก หนังได้ตัดภาพย้อนไปให้เห็นว่าริสะซึ่งเป็นหนึ่งใน2คนนี้เธอชอบอายะ และเคยเสนอชื่ออายะในชั้นเรียนเพื่อให้เป็นตัวแทนในการร้องเพลง แต่ในทางกลับกันซากุยะเพื่อนอีกคนของเธอเนี่ยก็เหมือนจะแอบชอบเธออยู่ ตัดภาพกลับมาที่ทั้งสองคนนั่งอยู่นั้น จู่ๆก็มีหญิงสาวชื่อแมรี่ เธอเป็นรุ่นพี่ที่จบจากโรงเรียนหญิงล้วนแห่งนี้เดินเข้ามาทักทาย และเมื่อได้พูดคุยกัน เธอก็ได้เล่าให้ฟังถึงข่าวลือเรื่องคำสาปที่เด็กสาวคนหนึ่งใช้เสน่ห์และมีคนหนึ่งเคยเสียชีวิต ส่วนเด็กคนอื่นๆที่เหลืออยู่ก็จะต้องถูกวิญญาณตามหลอกหลอน แต่ทั้งสองคนไม่เชื่อเรื่องนั้นและรีบขอตัวกลับโรงเรียน ต่อมาซิสเตอร์ได้พานักเรียนอ้อมบ่อบัวเพื่อไปยังแปลงปลูกดอกไม้และให้เด็กๆช่วยกันขุดดิน ตอนนั้นเองมิจิที่กำลังขุดดินอยู่ก็หันไปเจอชายพิการขาเสียข้างหนึ่งกำลังขนต้นไม้อยู่ก็เลยเอ่ยเสนอจะช่วย แต่ซิสเตอร์ได้เข้ามาช่วยเขาไว้แทน ซึ่งจริงๆแล้วชายคนนี้เป็นน้องชายของซิสเตอร์นั่นเอง เขาพิการทางสมองและขาเสียข้างหนึ่ง หลังจากนั้นมิจิสังเกตเห็นคาซึมินั่งเหม่อลอยและดูท่าทางเหนื่อยอ่อน จึงชวนเธอออกไปเดินเล่นสูดอากาศกัน ทั้งคู่เดินไปตามทางเดินที่ลาดลงไปตามป่าสน คาซึมินั่งพักบนกองไม้ระหว่างที่มิจิคุยอะไรไปเรื่อยเจื้อยแต่เมื่อมิจิหันมาอีกทีก็ต้องช็อกเมื่อพบว่าคาซึมิได้หายตัวไปหลังการหายตัวไปของคาซึมิทีมกู้ภัยได้ออกปูพรมค้นหาตัวเธอทันทีระหว่างนี้ซิสเตอร์และพวกเพื่อนในชั้นเรียนต่างภาวนาขอให้เธอกลับมาได้อย่างปลอดภัยตัดภาพมาที่เด็กชายคนหนึ่งที่มักจะถือกล้องเดินถ่ายรูปไปตามที่ต่างๆในละแวกนั้นจู่ๆก็มีพวกเด็กที่โตกว่า3คนเข้ามารังแกและแย่งกล้องของเขาไปพร้อมกับถามว่าเขาทำอะไรอยู่เด็กชายจึงบอกว่าเขากำลังถ่ายภาพวิญญาณหญิงสาวที่อยู่ตามลำธารและท่อระบายน้ำเด็กพวกนั้นหยิบสมุดสะสมภาพของเขาขึ้นมาดูก็ไม่เห็นว่าจะมีวิญญาณอะไรก็พากันหัวเราะเยาะก่อนจะโยนสมุดลงพื้นและเดินจากไปคืนนั้นมิจิแอบย่องออกมาจากห้องและไปที่ห้องของคาซึมิเด็กสาวที่หายตัวไปแล้วเธอก็เจอกับรูปถ่ายของอายะติดอยู่ที่ฝาผนังเธอมองดูรูปนั้นแล้วก็เหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างให้เธอสัมผัสและจ้องมองรูปนั้นอย่างหลงไหลเช้าวันรุ่งขึ้นระหว่างที่ซิสเตอร์กำลังสอนหนังสือในห้องเรียนมิจิก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนจ้องมองเธออยู่เมื่อเธอหันไปดูก็พบว่าเป็นอายะยืนอยู่นอกห้องนั้นแล้วก็ตรงเข้ามาจับแขนเธอยืนขึ้นก่อนจะกระซิบข้างหูว่าปลดปล่อยฉันจากคำสาปเก้าอี้ของมิจิล้มลงเพื่อนๆทุกคนหันมามองที่เธอเป็นตาเดียวกันซึ่งตอนนี้เธอกำลังยืนค้างอยู่แบบนั้นโดยที่อายะได้หายตัวไปแล้วต่อมาเด็กสาวสองคนที่เป็นเพื่อนกันก็เอารูปถ่ายของอายะไปเก็บไว้ที่ห้องใต้หลังคาและคืนนั้นขณะที่ริสะหนึ่งในเด็กสาวสองคนซึ่งเป็นคนที่ชอบอายะกำลังยืนแปรงฟันอยู่นั้นอายะก็ปรากฏตัวขึ้นอยู่ข้างหลังเธอดีใจที่เห็นอายะแล้วก็เดินตามอายะไปจนไปหยุดอยู่ที่บันไดอายะเอื้อมมือมาจับที่ใบหน้าเธอก่อนจะโน้มตัวเข้ามาใกล้และกระซิบที่ข้างหูว่าปลดปล่อยฉันจากคำสาปขณะที่ริสะกำลังโน้มตัวไปหาอายะนั้นตัดภาพมาก็ปรากฏว่าเธอกำลังจะก้มจูบที่รูปของอายะที่ห้องใต้หลังคาแต่เธอได้สติขึ้นมาก่อนแล้วต่อมาริสะก็มีอาการเหม่อลอยจนซาคุยะเพื่อนสนิทของเธอสังเกตเห็นแล้วทั้งคู่ก็เลยเล่าให้กันฟังว่าเจอเรื่องแปลกๆตั้งแต่ได้เห็นรูปถ่ายของอายะเหมือนกันมิจิกับเพื่อนสาวทั้งสองคนมานั่งคุยกันถึงเรื่องราวแปลกๆที่ตัวเองเจอหลังจากได้เห็นรูปถ่ายแล้วตอนนั้นเองซาคุยะก็ตกใจตาค้างเพราะเห็นอายะยืนอยู่ด้านหลังเพื่อนทั้งสองแล้วเธอก็วาร์ปมาอยู่ที่ในโบสถ์ซึ่งตอนนี้นักเรียนทุกคนกำลังร้องเพลงแล้วอายะก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเธอช็อกมากและวิ่งหนีแต่ปรากฏว่ามาโผล่ในบ่อบัวแล้วอายะก็ปรากฏตัวขึ้นมาอีกเธอเดินบนผิวน้ำเข้ามาใกล้แล้วโน้มตัวลงมากระซิบที่ข้างหูว่าปลดปล่อยฉันจากคำสาปแล้วภาพก็ตัดมาเมื่อเธอมาปรากฏตัวอยู่ที่ห้องใต้หลังคาและกำลังจะโน้มตัวจูบรูปถ่ายนั้นแต่แล้วทันใดนั้นริสะก็เข้ามาดึงรูปนั้นไปเพื่อจะจูบแทนแต่ซาคุยะได้สติด้วยความเป็นห่วงริสะก็เลยแย่งรูปนั้นมาจูบเป็นเวลาเที่ยงคืนพอดีแล้วเธอก็หายตัวไป เช้าวันรุ่งขึ้นข่าวการหายตัวไปของเด็กสาวคนแล้วคนเล่าทำให้ทุกคนตื่นกลัวซิสเตอร์ให้ทุกคนระมัดระวังตัวและอยู่แต่ในอาคารเรียนและช่วยกันสวดมนต์ภาวนาแล้วตอนนั้นเองมิจิก็เห็นผีอายะลอยมาจากเพดานด้านบนแล้วก็ค่อยๆลอยต่ำลงมาและทำให้เด็กสาวทุกคนเป็นลมล้มลงไปหมดผีอายะมาหยุดยืนที่หน้ามิจิแล้วก้มลงกระซิบที่หูของเธอเหมือนเดิมอีกครั้งจากนั้นมิจิเป็นลมหมดสติไปซิสเตอร์กับนักเรียนบางคนที่เหลือช่วยกันปลุกเพื่อนๆแล้วซิสเตอร์ก็พบว่าในมือถือของนักเรียนพวกนั้นมีรูปถ่ายของอายะส่งต่อๆกันมาซึ่งหนังได้ย้อนให้เห็นว่ามีนักเรียนคนหนึ่งขึ้นไปที่ห้องใต้หลังคาและแอบถ่ายภาพนั้นก่อนจะส่งต่อๆกันคืนนั้นมิจิและริสะเพื่อนที่เหลืออยู่ของเธอมานอนเตียงเดียวกันและจับมือกันไว้แน่นแต่พอรุ่งเช้าริสะก็ได้หายตัวไปอีกคนมิจิเริ่มเสียสติเพราะเพื่อนหายไปทีละคนทีละคนจนหมดเธอจึงตรงไปเคาะประตูห้องนอนของอายะและเริ่มก่นด่าอายะที่ทำให้เพื่อนๆของเธอหายตัวไปแต่อายะที่อยู่ข้างในก็เอาแต่เก็บตัวเงียบตัดภาพมาที่สวนดอกไม้ชายขาพิการกำลังเก็บดอกไม้อยู่ที่นั่นแต่เกิดได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังขึ้นมาจากดอกไม้พวกนั้นเขาตกใจแล้วก็กระทืบแปลงดอกไม้ก่อนจะรีบวิ่งหนีไปส่วนซาคุยะเด็กสาวคนที่สองที่หายตัวไปเธอเดินแบบสติล่องลอยเข้าไปในป่าสนก่อนจะล้มลงกับพื้นตัดภาพมาในตอนเช้าขณะที่เด็กชายกำลังสะพายกล้องถ่ายรูปไปตามที่ต่างๆอยู่นั่นเองก็พบร่างของซาคุยะกลายเป็นศพลอยไปตามลำธารศพของเด็กสาวที่หายไปถูกพบรวมกันอยู่ที่ลำธารใต้สะพานทุกคนแตกตื่นและเรื่องนี้กลายเป็นข่าวใหญ่โตสื่อมาทำข่าวและตั้งข้อสงสัยว่าเด็กๆเหล่านี้อาจจะฆ่าตัวตายหมู่และต่อมาหลังจากพบศพก็ได้มีหมอผีมาที่โรงเรียนศพของเด็กสาวทั้ง5คนถูกนำมาทำพิธีในโบสถ์เพื่อให้เพื่อนๆได้ร่วมไว้อาลัยรวมทั้งมิจิด้วยเธอเสียใจมากเพราะ2ใน5ศพนั้นคือเพื่อนของเธอหลังจากที่เดินออกมาผีอายะก็เดินตามมิจิแล้วก็ก้มลงจะจูบเธอทันใดนั้นภาพได้ตัดมาแล้วมิจิก็มาอยู่ตรงหน้ารูปถ่ายใบนั้นและกำลังโน้มตัวจะจูบที่รูปถ่ายแต่ได้มีมือหนึ่งมาดึงรูปนั้นออกไปทันและคนคนนั้นก็คืออายะนั่นเองซึ่งอายะเธอยอมออกมาจากห้องแล้วและเล่าให้มิจิฟังว่าอันที่จริงผีตนนั้นไม่ใช่เธอและเธอมักจะฝันอยู่ตลอดถึงผีตนหนึ่งที่อยู่ในน้ำและร้องเรียกให้เธอช่วยปลดปล่อยจากคำสาปและผีตนนั้นหน้าตาเหมือนกันกับเธอแต่เธอไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรคืนนั้นซิสเตอร์เห็นน้องชายของเธอกลับมาในสภาพมอมแมมและรองเท้าเลอะไปด้วยโคลนเธอตกใจและรีบจัดการถอดรองเท้าของเขาออกและห้ามไม่ให้เขาไปที่นั่นอีกเช้าวันต่อมาขณะที่มิจินั่งเรียนอยู่ในห้องอายะก็มาแอบยืนเรียกเธออยู่ข้างนอกทั้งคู่แอบย่องหนีออกจากโรงเรียนและไปที่โรงงานซึ่งเป็นที่ทำงานของมิสแมรี่รุ่นพี่ที่จบจากโรงเรียนนี้มิสแมรี่จึงพาทั้งคู่ไปที่บ้านทั้งคู่เอารูปถ่ายใบนั้นให้มิสแมรี่ดูเธอถึงกับตกใจและจึงยอมเผยเรื่องราวในอดีตให้ฟังว่าแต่ก่อนนั้นเคยมีคู่รักเลสเบี้ยนที่รักกันมากแต่สังคมในสมัยนั้นไม่ยอมรับทั้งคู่เลยพากันฆ่าตัวตายในสระน้ำแล้วจากนั้นมิสแมรี่ก็พาทั้งคู่ไปที่สตูดิโอ ซึ่งเคยเป็นร้านถ่ายรูปในอดีตแต่ได้ปิดตัวลง และเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นคู่รักคู่นี้มาถ่ายรูปและจูบลงที่รูปถ่ายเพื่อเป็นสัญญาต่อกัน หลังจากนั้นเป็นต้นมาเมื่อใดที่มีคู่รักเลสเบี้ยนในเมืองนี้ก็มักจะพากันมาถ่ายรูปและจูบที่รูปถ่ายในแบบเดียวกัน ซึ่งมิสแมรี่เป็นเด็กผู้หญิงที่เติบโตมาที่ร้านถ่ายรูปแห่งนี้ และมักจะเห็นมันเป็นแบบนั้นมาโดยตลอด นอกจากนี้เธอยังเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคู่รักเลสเบี้ยนคู่หนึ่งที่มาถ่ายรูปที่นี่ และพากันไปโดดน้ำฆ่าตัวตาย แต่เมื่อต้องกระโดดมีคนหนึ่งไม่ยอมกระโดดลงไปทำให้เธอถูกคนรักที่ตายไปตามหลอกหลอนไปตลอดชีวิต แล้วตอนนั้นเองเด็กชายที่สะพายกล้องก็เดินเข้ามา มิสแมรี่จึงบอกว่าเด็กคนนี้คือลูกชายของเธอเอง และเขากำลังถ่ายรูปวิญญาณผีสาวตามที่ต่างๆ เมื่อเด็กคนนั้นเห็นรูปถ่ายจึงเล่าให้ฟังว่ารูปถ่ายใบนั้นเป็นรูปที่เขาถ่ายเอง โดยวันหนึ่งที่เขาเดินถ่ายรูปไปยังสะพาน เขาเห็นผีสาวตนนี้และได้ถ่ายรูปนี้เอาไว้ มิจิและอายะพากันมาที่สะพานแห่งนั้น อายะบอกว่าเธอคิดว่าคงจะมีผีสาวที่หน้าตาเหมือนกันกับเธออยู่แถวๆนี้ ขณะที่ทั้งคู่เดินไปบนสะพานนั่นเอง อายะก็เกิดนิมิตขึ้นมาและจำได้ว่าเธอเคยอยู่ในเหตุการณ์เด็กตกน้ำ แต่เธอไม่สามารถช่วยคว้ามือเด็กคนนั้นเอาไว้ได้ทัน ภาพเหล่านั้นย้อนขึ้นมาเล่นงานเธอ มันทำให้เธอปวดหัวและจะเป็นลม มิจิเข้ามาประคองตัวเธอเอาไว้ แล้วทั้งคู่ก็พากันไปนั่งคุยที่ห้องนอนของอายะ มิจิได้ขอให้อายะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง อายะจึงเล่าให้ฟังว่าก่อนที่เธอจะมาเป็นลูกบุญธรรมของโรงเรียนนี้ ตอนเด็กๆได้มีเด็กอีกคนเข้ามาที่โรงเรียนนี้พร้อมกันกับเธอ แต่เด็กคนนั้นได้ตายไปต่อหน้าต่อตาโดยที่เธอช่วยเอาไว้ไม่ทัน แล้วเธอก็ได้เป็นลูกบุญธรรมที่โรงเรียนนี้คนเดียว ทำให้เธอถูกหลอกหลอนด้วยความรู้สึกผิด อายะเล่าต่อไปว่าเธอเติบโตขึ้นมาพร้อมๆกับที่ทุกคนในโรงเรียนนี้ชื่นชอบเธอ แต่เธอไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้น เธอไม่รู้สึกตกหลุมรักผู้หญิงคนไหน มิจิจึงบอกว่าเธอก็ไม่รู้สึกตกหลุมรักผู้ชายด้วยเหมือนกัน แต่ทันใดนั้นเองก็มีคนปาก้อนหินทะลุกระจกเข้ามาในห้องนอนของเธอ พวกเด็กนักเรียนหญิงพากันมาปาก้อนหินใส่ห้องนอนของอายะด้วยความโกรธแค้น เพราะคิดว่าอายะเป็นต้นเหตุการณ์ตายของเพื่อนๆนักเรียนอีกหลายคน มิจิกับอายะพากันวิ่งหนีลงบันได แต่ก็มาเจอกับนักเรียนพวกนั้นดักเอาไว้ พวกนั้นผลักมิจิจนล้มลง และล้อมตัวอายะ พร้อมกับบอกว่าจะฆ่าอายะก่อนที่พวกเธอจะถูกอายะฆ่า มิจิจึงเข้าไปกางมือกั้นไว้ และบอกกับทุกคนว่าอายะไม่ใช่ต้นเหตุอย่างที่ทุกคนเข้าใจ พร้อมกับก้มลงจูบอายะ เพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าอายะไม่ใช่สาเหตุของคำสาป อายะนิ่งอึ้ง เช่นเดียวกับพวกเพื่อนๆทุกคน ส่วนทางด้านของหมอผี ตอนนี้เขากำลังขับรถไปตามถนนในบริเวณใกล้เคียง แล้วก็ต้องเบรกรถกระทันหันเมื่อเห็นว่ามีผู้หญิงในชุดสีขาวกำลังเดินโซซัดโซเซจะตัดหน้ารถ เมื่อเขาลงมาดูก็พบว่าเป็นเด็กนักเรียนหญิงของโรงเรียนแห่งนั้นนั่นเอง จึงพาตัวเธอมาที่โรงเรียน เมื่อมิจิและอายะเห็นเด็กหญิงคนนั้นก็ตกใจและจำได้ว่าเป็นริสะเพื่อนที่หายตัวไปอีกคนของเธอ มิจิดีใจที่ริสะยังไม่ตาย แต่ริสะอยู่ในสภาพมึนงง หมอผีบอกว่าวิญญาณของเธอก้ำกึ่งระหว่างจะหลุดออกจากร่าง แล้วจากนั้น หมอผีก็เข้าทรงโดยแตะที่ไหล่ของริสะแล้วให้วิญญาณของริสะเข้าร่างเขา เสียงของเขาเปลี่ยนไปเป็นเสียงของริสะซึ่งมิจิจำได้ทันทีว่าเป็นเสียงของเพื่อนเธอ มิจิพยายามจะถามเพื่อให้วิญญาณของริสะเล่าให้ฟังว่าเธอเดินออกไปได้ยังไง แต่ยังไม่ทันจะได้รู้สาเหตุริสะก็เป็นลมไปซะก่อน คืนนั้นมิจิจึงบอกกับอายะว่าในเมื่อไม่มีใครลบล้างคำสาปได้ ก็จะต้องมีคนตายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เธอจึงตัดสินใจจูบรูปถ่ายนั้น เพื่อทำให้ตัวเองตกอยู่ในคำสาปมิจิใช้ด้ายแดงผูกมัดตัวเองไว้กับอายะ เพื่อให้อายะสามารถช่วยเธอได้ หากเธอตกอยู่ในอันตราย แล้วคืนนั้นเมื่อคำสาปออกฤทธิ์มิจิก็ละเมอลุกขึ้นจากที่นอน อายะจึงลุกตามเธอออกไปด้วย ร่างของมิจิที่เดินอย่างเลื่อนลอยได้เดินนำไปทางป่าสน แต่แล้วตอนนั้นเองก็ได้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นทำให้ด้ายแดงที่ผูกข้อมือของทั้งสองคนเอาไว้ ไปเกี่ยวกับต้นไม้จนขาด แล้วมิจิก็หายตัวไป อายะขวัญเสียและมองหามิจิไปรอบๆ แต่ทันใดนั้นชายขาพิการก็เดินมาเจอเธอเข้า แล้วใช้พลั่วตีหัวจนเธอสลบไป ก่อนจะอุ้มร่างของเธอเดินขากระเพลกผ่านบ่อโคลนไปยังอ่างเก็บน้ำซึ่งเป็นสถานที่ที่คู่รักเลสเบี้ยนฆ่าตัวตาย เขาโยนเธอลงไปในอ่างเก็บน้ำแต่อายะกลับได้สติและทะลึ่งพรวดขึ้นสู่ผิวน้ำชายสมองพิการตกใจมาก เขารีบควานหาดอกไม้ในกระเป๋าโยนลงไปที่เธอ ก่อนจะรีบปิดประตูและหนีไป ส่วนมิจิตอนนี้เธอยังคงเดินละเมอด้วยคำสาปและมุ่งหน้ามาที่อ่างเก็บน้ำเช่นเดียวกัน แต่ทันใดนั้นเองซิสเตอร์พี่สาวของชายสมองพิการก็เดินเข้ามาเจอและจับตัวมิจิเอาไว้ได้ ก่อนจะใช้ไม้ตีที่หัวเธอจนล้มลง พร้อมกับบอกว่าไม่ว่ายังไงก็ตาม เธอจะไม่ยอมให้ใครไปยังบ่อน้ำนั้นได้เป็นอันขาด มิจิที่ถูกตีล้มลง มือของเธอยังคงตะเกียกตะกายจะไปข้างหน้าด้วยฤทธิ์ของคำสาปซิสเตอร์ได้พาร่างของมิจิไปยังลำธารเพื่อจะโยนเธอทิ้ง ซึ่งฉากนี้หนังก็ได้เผยว่าซิสเตอร์นี่เองที่เป็นคนฆ่าเด็กผู้หญิงพวกนั้น เพื่อปกปิดความลับของน้องชายสมองพิการ คาดเดาว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของเด็กในอ่างเก็บน้ำนั่นเอง แต่ทันใดนั้นเองน้องชายสมองพิการของเธอก็เดินเข้ามาพอดี เขาละล่ำละลักและเล่าให้ฟังว่าเขาเจอหญิงสาว แต่ได้พาหญิงสาวโยนกลับลงไปที่บ่อน้ำแล้วซิสเตอร์ตกใจมากและดุว่าที่เขาทำแบบนั้นอีก ก่อนจะรีบเดินจ้ำเพื่อจะกลับไปที่อ่างเก็บน้ำตัดภาพมาที่อายะที่ตอนนี้ตะโกนร้องขอความช่วยเหลืออยู่ในอ่างเก็บน้ำและตอนนั้นเองอายะก็จำขึ้นมาได้ว่าวิญญาณที่ตามหลอกหลอนเธอมาตลอดในยามฝันก็คือมายะพี่สาวฝาแฝดของเธอนั่นเอง ทั้งคู่เป็นเด็กกำพร้าและเคยมาที่โรงเรียนแห่งนี้ตั้งแต่ยังเป็นเด็กก่อนที่มายะจะจมน้ำตายลงในอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ และแม้ว่าเธอจะเสียชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อย แต่มายะก็เติบโตขึ้นมาเคียงข้างอายะ และสาปแช่งไปที่รูปถ่าย จนกว่าอายะจะมาพบเธอในอ่างเก็บน้ำผีของมายะค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากน้ำและเอื้อมมือมาขอให้อายะช่วยเธอ อายะไม่ลังเลที่จะคว้ามือของผีพี่สาวฝาแฝดของเธอเอาไว้ และดึงเข้ามากอด เธอขอโทษที่พยายามจะลืมเรื่องราวอันแสนเจ็บปวดเหล่านั้น เพราะวันนั้นเธอเองไม่สามารถช่วยมายะเอาไว้ได้ แล้วคำสาปก็ถูกถอนในที่สุดร่างของผีมายะค่อยๆสลายกลายเป็นซากเน่าเปื่อยหลุดลุ่ยไปคามือของอายะตัดภาพมาที่มิจิหลังจากที่คำสาปถูกถอนเธอได้สติและรีบตามหาตัวอายะส่วนทางด้านซิสเตอร์กับน้องชายสมองพิการทั้งคู่กำลังเดินจ้ำกลับไปที่อ่างเก็บน้ำแต่ระหว่างทางนั้นเองน้องชายของเธอที่เดินตามมาเกิดเสียหลักและตกลงไปยังเหวข้างทางและร่วงลงไปในลำธารข้างล่างเธอรีบตามลงไปเพื่อจะช่วยน้องชายซึ่งตอนนี้กำลังตะเกียกตะกายอยู่ในน้ำแต่ตอนนั้นเองทีมเจ้าหน้าที่ค้นหาก็กำลังหาตัวมิจิและผ่านมาทางนั้นพอดีซิสเตอร์จึงตัดสินใจไม่เอื้อมมือไปช่วยน้องชายและปล่อยให้เขาจมลงไปมิจิตามมาหาอายะจนเจอและช่วยดึงเธอขึ้นมาจากอ่างเก็บน้ำอายะปลอดภัยแล้วและทั้งคู่โผล่เข้ากอดกันส่วนชายสมองพิการกับพี่สาวทั้งคู่จมน้ำตายและกลายเป็นศพในลำธารและลอยออกไปติดอยู่ที่ตอม่อสะพานหนังได้เล่าย้อนกลับไปให้เห็นว่าชายสมองพิการมักจะเด็ดดอกไม้มาโยนลงไปในอ่างเก็บน้ำและเมื่อซิสเตอร์พี่สาวของเขามาเจอก็จะเห็นวิญญาณอยู่ในนั้นและถ้าหากมีเด็กสาวคนไหนที่ต้องคำสาปแล้วเดินมาในเส้นทางนี้ก็จะถูกซิสเตอร์ใช้ไม้ตีหัวแล้วนำไปโยนทิ้งในลำธารเวลาผ่านไปจนถึงวันจบการศึกษาของนักเรียนชั้นม.6 รวมทั้งอายะและมิจิมิสแมรี่เข้ามาหาอายะแล้วอายะก็ได้มอบรูปถ่ายพี่สาวฝาแฝดของเธอให้มิสแมรี่เก็บไว้ก่อนจะไปมิสแมรี่ได้เฉลยความจริงว่าจริงๆแล้วเธอไม่ใช่ศิษย์เก่าของโรงเรียนแห่งนี้อายะและมิจิเข้าร่วมในวงประสานเสียงของโรงเรียนเพื่อฉลองการสำเร็จการศึกษาของพวกเขาซึ่งจะเห็นว่าริสะเพื่อนคนที่หมอผีพบตัวเมื่อคราวก่อนเธอรอดชีวิตมาได้ในขณะเดียวกันนั้นมิสแมรี่ไปเยี่ยมครูใหญ่และเอารูปถ่ายซึ่งเป็นรูปคู่ของคู่รักเลสเบี้ยนไปให้ซึ่งหนังก็ได้เผยให้เห็นว่าหนึ่งในคู่รักเลสเบี้ยนสองคนนั้นก็คือครูใหญ่นั่นเองเมื่อตอนที่เธอเป็นนักเรียนเธอมีคนรักและพากันไปถ่ายรูปคู่ที่ร้านแห่งนั้นก่อนจะพากันไปกระโดดน้ำเพื่อฆ่าตัวตายในอ่างเก็บน้ำแต่ครูใหญ่ก็คือคนที่ไม่ยอมกระโดดและหนีออกมาและวิญญาณของคนรักก็เลยตามมาหลอกหลอนจนเมื่อมีเด็กฝาแฝดกำพร้าสองคนเข้าโรงเรียนก็คือมายะและอายะครูใหญ่จึงทำการฆ่าคนหนึ่งเพื่อจะนำไปเป็นตัวแทนวิญญาณของคนรักและเพื่อไม่ให้ผีคนรักมาตามหลอกหลอนเธอโดยเธอพาเด็กๆไปที่อ่างเก็บน้ำและบอกเด็กๆว่าโรงเรียนจะรับได้แค่หนึ่งคนส่วนอีกคนต้องไปเมื่อถามเด็กๆว่าใครจะเป็นคนที่ไปมายะก็เลือกตัวเองโดยบอกว่าเพราะเธออายุมากกว่าและยังไม่ทันที่เด็กๆจะรู้ตัวครูใหญ่ก็จับมายะโยนลงไปในอ่างเก็บน้ำเธอพยายามตะเกียกตะกายเอื้อมมือมาให้อายะช่วยเธออายะรีบคว้ามือของพี่สาวแต่ครูใหญ่มาดึงตัวเธอออกไปทิ้งให้มายะตายกลายเป็นผีอยู่ในอ่างเก็บน้ำแห่งนั้นหลังจากแมรี่เอารูปคู่นั้นมาให้ครูใหญ่เธอก็เดินจากไปส่วนภาพถ่ายของมายะได้ถูกแมรี่เก็บรวบรวมเอาไว้อย่างดีที่สตูดิโอของเธอหลังจากพิธีจบการศึกษาพวกเด็กๆย้ายออกจากโรงเรียนเด็กรุ่นใหม่ๆเข้ามาแทนที่เรื่องราวอาถรรพ์ของคู่รักยังคงเป็นที่กล่าวขานต่อไป ส่วนมิจิกับอายะทั้งคู่มาที่แปลงดอกไม้ มิจิเอ่ยอำลาอายะเนื่องจากเธอจะเดินทางไปโตเกียวเพื่อเข้าเรียนต่อทางด้านการถ่ายภาพที่วิทยาลัย ส่วนอายะเธอตัดสินใจที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่อยู่ในเมืองนี้ต่อไป แล้วตอนนั้นเองเด็กที่ถือกล้องถ่ายรูปก็ผ่านมาแถวนั้นพอดี มิจิจึงขอยืมกล้องเพื่อจะเอามาถ่ายรูปอายะเก็บเอาไว้ แต่ขณะที่เธอส่องลงไปในช่องมองภาพนั้นเอง เธอก็ต้องตกใจเมื่อเห็นวิญญาณของเด็กสาวทั้ง 5 คนที่ตายไปยืนอยู่ข้างหลังอายะ มิจิจึงเลือกที่จะไม่กดชัตเตอร์ถ่ายภาพ เธอร้องไห้และบอกกับอายะให้สัญญาว่าจะรอเธอจนกว่าเธอจะเรียนจบและกลายเป็นช่างภาพ และถึงตอนนั้นเธอจะมาถ่ายรูปของอายะด้วยกล้องของเธอเอง อายะเอื้อมมือมาเช็ดน้ำตาให้มิจิ มิจิโน้มตัวจะจูบอายะ แต่เธอก็ยั้งเอาไว้ ทั้งคู่ยืนสบตากันที่แปลงดอกไม้ ซึ่งตอนนี้กำลังออกดอกบานสะพรั่ง แล้วหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับหนังเลสเบี้ยนเรื่อง Gekijoban Zero หรือ Fatal Frame ที่เราได้เอามาสปอยให้ฟังกันในวันนี้ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหนังผีที่แฝงไปด้วยปริศนาฆาตกรรมมากมายให้เราได้ติดตามเลยนะคะ ในซีนของผีเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ได้น่ากลัวแบบหนังผี คือออกจะน่าสงสารซะด้วยซ้ำ แถมคนที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยกลับเป็นคนที่อยู่ในโรงเรียนนั่นเอง และเช่นเคยค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่ดูแล้วมีความคิดเห็นว่ายังไง ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้ และถ้าหากข้อมูลที่เรามาสปอยให้ฟังนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ และก่อนจากกันวันนี้เราก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ส่วนหนังเลสเบี้ยนหรือหนัง LGBTQ ที่เพื่อนๆแนะนำกันเข้ามา เราก็กำลังทยอยดูแล้วก็ทยอยทำคลิปออกมาให้ได้ชมกันค่ะ และก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่ถ้ามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดอัปเดตทุกคลิปจากช่องของเราอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ บาย